Hi guys! Welcome to English Podcast by KruMai, and this podcast is for free. Sit back, relax, and enjoy the podcast. Let's dive into it. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์หนังสือเสียงประกอบหนังสือภาษาอังกฤษ พอดแคสต์นี้ฟรีสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ อ่านและเรียบเรียงโดยครูไหม เพจ English with ไหม เข้าใจภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ นำภาษาอังกฤษไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง And today's topic is collocation. So what is it? Collocation ในภาษาอังกฤษคืออะไร ทำไมต้องรู้ Do versus make. Are you guys ready? พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว Let's dive into it. ไปลุยกันโลดจ้า เอ๊ะ collocation หรือกลุ่มคำและวลี เอ๊ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าวลีคืออะไร วลีก็คือกลุ่มคำที่มากกว่าสองคำขึ้นไป รวมกันเรียกว่าวลีค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว collocation จะถูกนำมาใช้เพื่อทำให้ภาษาอังกฤษนั้นฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เช่น do กับ make ในบทเรียนนี้ค่ะทุกคน หรือคล่องได้แบบเจ้าของภาษาเลยแหละค่ะ fluency แปลว่าคล่องนะทุกคน อีกรอบหนึ่งนะคะ fluency ทีนี้เราจะไปดูความแตกต่างของคำว่า do กับ make กันค่ะ Let's go. What's the difference of do versus make? อะไรคือความแตกต่างของ do กับ make? มันก็แปลว่าทำเหมือนกันนี่นา ไปดูกันค่ะ คำว่า do เนี่ยจะหมายถึงทำ make ก็หมายถึงทำเหมือนกัน แต่เวลาเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ย สองคำนี้จะใช้ต่างกันค่ะ เราไปเริ่มที่คำว่า do กันเลยค่ะ do ออกเสียงว่า do do ทีนี้ลองออกเสียงช้าๆไปพร้อมกันนะคะ do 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 ห้าครั้งพร้อมกัน one two go do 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 สุดยอดค่ะ bravo โอเค เออ ไม่ใช่ดูเลยนะ ดูแบบมองอย่างเงี้ยนะคะ มันจะออกเสียงเป็น do do
Do เนี่ย
หมายถึงทำ แต่เป็นการกระทำที่เป็นกิจวัตรประจำวัน การทำกิจกรรมต่างๆ
Daily activities
นะคะ ที่ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรเพิ่มเติมเลย เช่น Do the dishes ล้างจาน Do your homework ทำการบ้าน Do your best ทำให้ดีที่สุด Do the shopping ไปซื้อของ พวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นการกระทำที่ง่ายๆ เป็นแพทเทิร์นในชีวิตประจำวัน ซึ่งเดี๋ยวครูไหมขอยกตัวอย่างประโยคดังนี้นะคะ For example, I do the shopping on Fridays usually. อีกครั้งนะคะ One more time. I do the shopping on Fridays usually. แปลว่า ฉันไปซื้อของทุกๆวันศุกร์อ่ะอ่ามีกติกากันก็คือ ถ้าเกิดว่าครูไหมได้พูดประโยคนึงไปแล้ว ทีนี้เป็นทีของพวกเราที่จะต้องพูดตามนะคะ Are you ready? I do the shopping on Fridays usually. Now it's your turn. One, two, go.
Could you do me a favor?
Good try. ทีนี้ไปดูตัวอย่างประโยคคำถามกันค่ะ
Let's get to see the examples.
Could you do a job for me next week?
Now it's your turn to repeat after me. ทีนี้เป็นทีของทุกคนให้พูดตามครูนะคะ Could you do a job for me next week? ทีนี้เราจะเพิ่ม chunk หรือวรรคในการออกเสียงให้มากขึ้นค่ะ Could you do a job for me next week? อีกรอบหนึ่งค่ะ One more time. Could you do a job for me next week? ดีขึ้นค่ะ It's getting better.
แปลว่า คุณช่วยทำงานให้ฉันได้ไหมในอาทิตย์หน้า หากถามครูไหมว่า Could you do a job for me next week? ครูไหมก็จะบอกว่า Maybe yes, maybe no. อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ
อ่า ทีนี้เราจะมาลองสลับบทบาทกันดูค่ะ Exchange role in English. ให้นักเรียนเป็นคนถาม และครูไหมจะเป็นคนตอบ Are you ready? Let's do it.
Now it's your turn.
Read the question above out loud. One, two, go. เดี๋ยวลองอ่านด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วครูไหมจะพาอ่านทีหลัง Can you do me a favor? One more time. Could you do me a favor? หรือจะใช้ Can you do me a favor ก็ได้ค่ะ Could กับ can ต่างกันตรงที่ถ้าใช้ could ขึ้นก่อนเนี่ย จะเป็นภาษาที่สุภาพมากกว่า Could you do me a favor? แปลเหมือนกันเลยกับคำว่า Can you help me please? ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมครับ เป็นการขอความช่วยเหลือแบบสุภาพค่ะ คำว่า do me a favor แปลว่า ช่วยฉันหน่อย ถ้าเติมคำว่า please เข้ามาแปลว่ากรุณา จะทำให้ประโยคที่เราพูดเนี่ย ดูสุภาพมากขึ้นค่ะ Did you do your homework today? Did you do your homework today? ทำการบ้านหรือยังคะ I have no homework today. Sorry. ครูใหม่ไม่มีการบ้านนะคะ ทีนี้เราจะมาดูต่อที่คำว่า make กันจ้า make เนี่ยอ่านว่า make นะคะในภาษาอังกฤษ จะมี ending sound หรือเสียงท้ายคำคือเสียง k k เป็นเสียงของตัว k ค่ะ make ใช้กับการทำหรือการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาใหม่ เรามักจะเจอกับการทำอาหาร cooking หรือการทำเครื่องดื่ม drink and beverage หรือมื้ออาหารต่างๆก็ได้ เช่น make a sandwich ทำแซนด์วิช make it happen ทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดนะทำทำให้เกิดให้ได้ <laughs> make a breakfast ทำอาหารเช้า et cetera และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นการสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาใหม่ เป็นการชุบชีวิตอะไรสักอย่างขึ้นมาใหม่นะคะ มักจะใช้ make กับการทำอะไรหรือสิ่งใดๆก็ตามที่จะต้องเพิ่มความคิดสร้างสรรค์เข้าไป ลองเปรียบเทียบสองประโยคนี้ดูนะคะ When I was doing the calculations, I made two mistakes. อีกรอบหนึ่งนะคะ One more time. When I was doing the calculations, I made two mistakes. เมื่อฉันกำลังคำนวณคณิตศาสตร์สักอย่างอยู่ ฉันทำผิดไปแล้วสองข้อ I'm not good at math at all. ฉันเนี่ยไม่เก่งคณิตศาสตร์เลย ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ จากโครงสร้างประโยค When I was doing the calculations, I made two mistakes. เมื่อฉันกำลังคำนวณคณิตศาสตร์อยู่ ฉันทำผิดไปแล้วสองข้อ อธิบายได้ว่า do ที่เติม ing เนี่ยนะคะ หน้าที่ของเขาณตรงเนี้ยคือ gerund อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวครูไหมขออธิบายคำว่า gerund อีกรอบหนึ่งนะคะ gerund ใน American English หมายถึงคำกริยาที่นำมาเติม ing และทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น British English ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบผู้ดีอังกฤษเนี่ย เขาจะเรียกว่า ing form ing form นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่คำที่เป็นคำนามเนี่ย ก็จะขึ้นต้นด้วยการทำหรือการกระทำหรือความเหล่านี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น walk ก็จะกลายเป็น walking walk เป็นคำกริยาค่ะ เมื่อเติม ing เข้าไปด้านหลัง จะกลายเป็นคำนาม แปลว่า การเดิน teach teaching การสอน eat eating การกิน run running การวิ่ง swim swimming การว่ายน้ำ laugh laughing การหัวเราะ <laughs> เอทเซเตอรา และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ส่วน made two mistakes made two mistakes made เนี่ยเป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า make นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูป base form ของเขาก็คือ make mistakes make mistakes แต่เมื่อต้องมาอยู่ในโครงสร้างประโยคนี้ที่ผู้พูดเนี่ยต้องการที่จะบอกว่าการกระทำผิดพลาดนั้นน่ะมันได้เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วนะคะ โครงสร้างของประโยคนี้มันก็คือ past simple ใช่ไหมล่ะ past simple tense โครงสร้างดังนี้ค่ะ ประธาน I you we they he she it Johnny Jason Jessica Danny Emily ประธานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะตามด้วยกริยาช่องที่สองในรูปของ past นั่นเองค่ะ กริยาช่องที่สองส่วนใหญ่เนี่ยจะเติม ed นะคะ นี่คือโครงสร้างของ past simple tense ใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองค่ะ แต่ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วในอดีตนะคะ เกิดขึ้นและจบลงไปแล้ว past simple tense ง่ายไหมล่ะ Isn't it easy? ในอะอะไรนะหนึ่งอดีตสองอดูตอะอะอดีตค่ะ อดีตนะคะ อย่าลืมนะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่อง collocations Do versus make ในวันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือคำถามหรือคำแนะนำเพิ่มเติมอะไร สามารถที่จะโพสต์ได้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ครูไหมขอให้ทุกคนได้รับประโยชน์และความรู้จากวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ครูไหมด้วยนะคะ See you again in the next English video lesson. Bye! แล้วเจอกันจ้า ครูไหมเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าสวยมาก เอ้า ไม่ใช่ และไม่ได้เกิดและโตที่ต่างประเทศ แต่สามารถเรียนภาษาอังกฤษจนวันหนึ่งได้ไปต่างประเทศ และวันนี้ครูไหมอยากจะคืนทุน เป็นต้นทุนทางความรู้ให้กับนักเรียนทุกคนที่สนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้กับชีวิตค่ะ ไปลุยกันเลยที่กลุ่ม Let's Speak English by ครูไหม เดี๋ยวครูไหมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่กลุ่มเด้อ See you again guys in the group. Bye.